ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาฉบับเม็ดเดียวของแม่นรินทร์ วันที่ 27 มิถุนายน 2568 วันที่ 28 กรกฎาคม 2568 แนวทางเม็ดเดียวลาวพัฒนางวดนี้ วิ่งรูด 3 กับ 5 ฟัน 37 ชุด 3 ตัว 758 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยแม่นรินทร์ บารมีมหาเฮง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ